Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
การสนับสนุนนะครับ เหรียญ SHIBA INU เนี่ยจาก KRAKEN นะครับมีการ list เหรียญ ฉะนั้นจุดนี้ ความเสี่ยงคืออะไรโอกาสของคุณอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon ครับเนื่องจากวันนี้ SHIBA INU ก็ได้รับการสนับสนุนจาก KRAKEN เราได้ทำไปเรื่องของที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของการติดตามข่าว เราได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นแล้วลองไปติดตามดูนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูมุมมองนะครับว่าถ้า KRAKEN สนับสนุนชิบะ ความเสี่ยงของคุณอยู่ตรงไหนนะครับและโอกาสของคุณอยู่ตรงไหนเหมือนกัน ฉะนั้น SHIBA INU นะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาระดับสูงสุดเนี่ยของมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว ห้าห้าห้า นะครับ สามสิบ ราคาชิบะมีการปรับตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนหลังจากการประกาศของ KRAKEN ว่ากำลังแสดงรายการ SHIBA INU นะครับคือรับเหรียญ SHIBA INU แล้วฉะนั้นในขณะนี้นะครับ SHIBA INU ก็อยู่ในประมาณกึ่งเส้นตายนะว่าราคาจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับณที่ผมทำคลิปอยู่นะคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ ห้าหนึ่งสองศูนย์ ชิบะนะครับ ห้า หนึ่งสองศูนย์ นะครับดอลลาร์นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ ครับฉะนั้นปริมาณการซื้อขายรายวันของ SHIBA INU เพิ่มขึ้นนะครับเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับณเวลาปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มูลค่าตามราคาเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับเป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า พันล้านดอลลาร์นะครับเนื่องจาก SHIBA INU เป็น ตอนนี้อันดับนะครับก็ เป็นอันดับที่สิบแล้วนะครับแต่ว่า อ่ามันก็ยังกินอยู่กับ Dogecoin นะที่สิบหรือที่สิบเอ็ดนะครับฉะนั้น ตอนนี้นะครับ ในวันอังคารที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ KRAKEN เริ่มรับ SHIBA INU เป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ KRAKEN โดยเฉพาะตัวเต็มของมันชื่อ KRAKEN Digital Asset Exchange นะครับ ก็พยายามที่จะทุ่มน้ำหนักเลยนะ ไปกับการเก็บเหรียญมีมนะแล้วก็พยายามที่จะทำให้เหรียญมีมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างรายได้ของตัวเองก็คือหาเงินเข้ากระเป๋านั่นแหละเงินฝากขั้นต่ำนั่นแหละนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า SHIBA INU ตอนนี้ก็ พยายามนะครับที่จะ เป็นหนึ่งในรายได้ของ Kraken นะครับ เพราะว่าประสบการณ์ของ Binance กับ Coinbase เนี่ย ก็เป็นบทเรียนแล้วว่า เมื่อ list เหรียญ Shiba Inu ทำให้เงินจำนวนมหาศาลเนี่ยเข้ามาในกระดาน Exchange ของตัวเอง เอาละนะครับ Kraken ตอนนี้ก็ได้รับเหรียญ Shiba Inu ถึงแม้ว่าในช่วงเดือน พฤศจิกายนและปลายเดือนตุลาคม เกิดปัญหามากมายนะครับ คือ Shiba Inu ราคานิ่งไม่กระดิกไปไหนนะครับ ฉะนั้นทาง Kraken ก็รู้กระแสอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่นะครับที่ราคาจะมีการฟื้นตัว ถึงได้เริ่มมีการ list ถึงแม้ว่าเขานะครับจะออกมา promise นะหรือสัญญากับคนที่ เป็นสาวกของชิบะว่าถ้าเกิดเขาได้ยอดไลค์เนี่ยเกิน สองพัน นะครับเขาจะ list เหรียญชิบะ แล้วก็เงียบหายนะครับไปเป็นเดือนเลย จนมาวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน ก็เริ่มมีการ list เหรียญอีกครั้ง ฉะนั้นตอนนี้แนวโน้มของ SHIBA INU นะครับ ณ จุดสูงสุดนะครับ เมื่อปลายเดือนตุลาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ แปดสิบแปด ดอลลาร์ ฉะนั้นเขาก็เลยมีการวัดโดยค่านะครับของกราฟเนี่ยเขาไม่วัด time frame นะ เพราะว่ามันวัดยากนะครับ เขาเลยมาใช้นะครับ โดยเฉพาะเส้น อาร์ เอส ไอ คือ Relative Strength Index นะครับ เขาบอกตอนนี้มันมีการซื้อค่อนข้างสูงมากเลย จนทำให้อาจจะเกิดตลาดกระทิงก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็มาดู moving average convergence นะครับ divergence หรือ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังเคลื่อนไปที่ไปด้านบนนะครับ และเมื่อมันข้ามเส้นศูนย์ไปยังบริเวณ ที่เป็นบวกนะครับ การ การไอตัวเนี้ยนะครับ ไอเหรียญมีมคอยเนี่ย ก็จะได้แรงฉุดที่มากขึ้น คือราคาอาจจะมีการปรับขึ้น นะครับ และเขาดูเส้นไหนอีกนะครับ ก็ดูจากกราฟนะครับ ก็ SHIBA INU ก็ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ อ่าเส้น ห้าสิบ เอส เอ็ม เอ ได้นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่หกหกห้า ดอลลาร์นะครับ แต่ก็อาจจะล่วงมาหาแนวรับแนวโน้มที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สาม หกเก้า ดอลลาร์นะครับ ตามตำแหน่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ต่ำกว่าศูนย์ หมายความว่าความเชื่อมั่นของตลาดนะครับของ SHIBA INU ก็ยังเป็น ท่ามกลางส่วนใหญ่นะครับกรณีการซื้อข่าวลือและข่าวขายนะครับ หรือไม่เราก็ต้องดูกันอีกที เอาแหละนะครับ ตอนนี้ SHIBA INU ก็มีแนวโน้มที่ดีนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าแนวโน้มที่ดีนะ แต่ความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่นะครับ ที่ราคาจะร่วง นะครับ ว่าราคาจะร่วงอาจจะตกลงไปถึง สามสิบสาม นะครับ หรือ สี่สิบสี่ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่า อ่าตอนนี้ดูแล้วนะครับแรงเทขายก็เยอะแรงซื้อก็เยอะนะครับเหมือนจะมีการไต่ บันไดขึ้นไปเราต้องดูอีกทีนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะทำไฮมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีการปรับตัวอย่างรุนแรง เอาแหละนะครับข่าวมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าในความเป็นจริงเราต้องดูกันรายชั่วโมงเลยนะครับชั่วโมงที่มีการซื้อขายมากที่สุดน่าจะเป็นห้าโมงเย็นนะครับอ่าสามทุ่มห้าทุ่มตีสามอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคำตอบ ที่เราต้องติดตามกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะใน Line กลุ่มเนี่ย มันก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะเรามีกลุ่มชิบะเฉพาะด้วยนะครับก็ลองเข้ามาทักนะกันที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันและผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ